สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งจากช่องทุ่งพุทรา มาพบกับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาโคกอีก ตอนนี้มันก็กำลังงอกงามดี ก็จะเริ่มกระบวนการฉีดปุ๋ยบำรุง นี่เป็นหนึ่งกระบวนการที่ทำให้มันได้ผลผลิตสูง แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ดีทำให้ได้ราคาสูง นะครับ ก็เริ่มต้นจากเดี๋ยวเขาจะไปเอาน้ำเราก็จะตามไปดูว่าเขาเอาน้ำไปเอาตรงไหนยังไงเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม เอ่อ ตอนนี้ทีมงานนะครับ หนึ่งดันดิน
โอ้ยดูว่าให้น้ำท่วมยายมันตาย
ก็มา สูบน้ำ นะครับ มาเติมน้ำเพื่อเตรียมที่จะไปเป็นส่วนผสม กับละลายในการฉีดพ่นฮอร์โมน เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันครับว่า ฮอร์โมนวิธีการฉีดฮอร์โมนแล้วก็ฉีดกันยังไง แล้วก็ใช้ส่วนผสมอะไรดา ใช้ปั๊มน้ำนะครับต่อเขากับเพลาส่งกำลังรถไถเลย เพื่อใช้ในการปั๊มน้ำฉีดพ่นก็มีถัง เก็บน้ำหรือถังใส่น้ำยาเนี่ยเป็นถังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบลิตร ก็มาดูประสิทธิภาพกันแล้วก็ใช้หัวฉีดพ่นนี่ ไปซื้อหัวฉีดพ่นมามัดเองเลย นะครับ ก็ทำแบบ โอ้คนที่คิดออกแบบนี่ก็หัวดีครับ ราคาน่าจะไม่แพง นะครับเป็นการลดต้นทุนประหยัด ไม่ต้องไปซื้อเครื่องพ่นยาราคาแพงๆมาติดรถไถ ใช้หัวฉีดพ่นสี่หัว นะครับ หมุนไปคนละทิศละทางเลยกำลังปรับแต่งเพื่อให้มัน น้ำยามันกระจัดกระจายได้ ดี ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำยานะครับ แต่เป็นการทดลองเครื่องก่อนปรับแต่งก่อนว่าน้ำยามันจะพุ่งกระจายยังไง
แม่หมดไหม
รัวรัวรัว
อันนั้นหรอ
มึงนี่แหละ
ลมแรงนิดนึงครับวันนี้
รัวมึงเนี่ยเรา
คืออากาศเย็น
ตัวไหน
ตามที่เขาพยากรณ์อากาศไว้ก็มาดูว่าการ
ตัวไหนยางนะ
ฉีดพ่น
พอมันเลยแหละ
จะมีประสิทธิภาพแค่ไหน
มั่นใจกันรู้ว่า
บางทีลมมันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ว่ายามันจะทั่วถึงหรือไม่
สาย สองหนอกสามหนอก
ไปจะมาเลย
อ้าวตอนนี้พร้อมจะทดสอบอีกครั้งแล้ว นะครับ อ่า
เขาแค่รอวิ่งนะไม่ต้องเบิร์นเนาะเขารอวิ่งธรรมดามันวิ่งเท่าไหร่อ่ะเขาแค่รอวิ่งฮะ นี่แหละปั๊บหัวพอก่อน
น้ำก็พุ่งกระจายดีครับ
รอวิ่งเท่าไหร่
แต่ต้อง
เคยวิ่งเท่าไหร่ก็แค่นั้นโอ้รอบ
ปรับอีกนิดหน่อย
ไม่แต่ปั๊บหัวถูก
ดูวิธีการปลูกมันครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ <laughs> อยู่บนตอก็ปลูก ถามเขาว่ามีหัวไหมน่ะ เขาบอกว่าปีที่แล้วก็ได้หัวอยู่ เสียดายพื้นที่ตอมันใหญ่ออกอยากจุดไฟเผาแล้วก็ยังมีไหมเลยปลูกข้างบนนี่เลย นี่ครับวิธีการปลูกมัน <laughs> เออตอใหม่ยังใหญ่ นะครับเนี่ย ปลูกชั้น ปลูกชั้นบนเลย
กาว่าหนุนที่ร่องไหนก่อนก็ได้นะอันไหน
แล้วก็งอกนะครับนี่งอกด้วยนี่
จะได้รู้
แต่มาดูว่ามันจะมีหัวไหม
แล้วไป
อ๋อเตรียมไปแล้วหาปีที่เดียว
ก็กำลังเติมน้ำ
ได้
ผสมน้ำยา นะครับ
ไปแล้วหาปีที่เดียว
ทั้งฮอร์โมนเร่ง
ฉันขับอะไรให้กองทุกทีเลยฮะ
แล้วก็ น้ำมัก ปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางใบนี่ใช้
อะไรนี่มัน
น้ำมักขี้หมู
ห้าหนุนดิ
ยังไง
ซึ่งมักขึ้นมาเองครับ
ดำดิดู
เอาทิ้งที่เขานั่นแหละ
ตอนนี้ก็กรองเอาน้ำมาแล้ว
ออกกับรัดทิ้งนี่เลย เททิ้งนี่เลย
กรองมาเป็นแกลลอนแต่ว่าก็จะกรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้มัน
สูตรฝ่ายเองทำเลย
ไปอุดตันหัวฉีด
อย่ามาสูตรฉัน งมเลยทิศเออ
พวกนี้ก็ตี
วันนี้ทีมงาน
ไม่สวยเนาะ
ก็ยังเหมือนเดิมครับ
มันชนกันไม่สวย
ว่าแต่ให้มัน
รามโวหารครับ
คิดแล้วนั่นแหละคอยตีมัน
หนึ่งดันดิน
อะไรหาง
ทีมงานทุ่งพุทรา
เรื่องเนาะ
คัดเตียไหนยิบเขาได้ดูดูมันดูมันยืนต้นต้นมัน
ซึ่งก็ทำงานให้ครับเฒ่าแก่ เขาเป็นประจำอยู่แล้ว
นี่เนี่ย
หนึ่งดันดินนี่นอกจาก
จะตีก่อนใช่ไหม
ทำงานให้เฒ่าแก่แล้วยังมี งานของเจ้าของอีกมากมาย ทั้งไร่ทั้งนาทั้ง กิจการสวนดอกไม้
สำคัญ
ของตัวเอง ก็ประวะทำเอา
แบ่งมาละอันนี้หมดเลยแบ่ง
ครับ ก็เริ่มต้นฉีดพ่นครับ นะ เรามาติดตามดูการทำงาน
ลงไกลๆกันหน่อย ได้ได้
ได้ได้ได้ทีละห้าร่องนี่แหละ ได้ไหมล่ะ
ได้
ก็ลมดีครับ
เพราะว่าตามตามลมนี่ก็
พอฉีดพ่นแล้วมันก็ไป
เอาตามลมอ่ะ
เออ
ได้ไกล
ตามลม
อันนี้คือขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับรถไถแหละครับว่าทิศทางลมไปยังไง ถ้าลมสงบนิ่งมันก็จะฉีด ได้ดี แต่ว่ามันก็ไม่สามารถเลือกได้มันเรื่องของธรรมชาติ
เออเอาลงต่ำกว่านี้เออ แนวสูงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มาแล้ว
อันนี้ยาวกว่าอยู่
ไปเที่ยวหนึ่ง คือแถวมันมันยาวมากครับที่แปลงนี่หาสิบสองไร่ ถังน้ำติดท้ายรถ ที่ใส่น้ำยานั่น เป็นถังขนาดสองร้อยลิตร ซึ่งใส่น้ำมาเต็มถังสองร้อยลิตรบวกกับเมื่อเช้าไปสูบน้ำมาใส่ถังสำรองมาอีก หนึ่งพัน ลิตร รวมแล้วก็ฉีดประมาณหกถัง
ได้ได้ได้
หลังจากฉีดพ่นไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูครับว่า ความแตกต่างของมันหลังจากเริ่มฉีดฮอร์โมนแล้วเป็นยังไง นี่เป็นการฉีดฮอร์โมนครั้งแรก
ไม่ถึงเรื่อง
แล้วก็จะฉีด
เออไม่
ต่อไปเรื่อยๆบำรุงต่อไปเรื่อยๆจนกว่ารถที่เขามีได้นั่นแหละ
เออล่างก่อนเลยจะได้ช้าเลย โอเค
นี่คือสภาพของต้นมันครับก่อนที่จะเริ่มฉีดปุ๋ย น้ำหมักขี้หมูให้ปุ๋ยทางใบกับฉีดฮอร์โมน เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาดูกันความแตกต่างมันจะขนาดไหน
ครบรอบครบรอบไปกาสู ก็ออกเยอะนะ
ซึ่งแปลงนี่เขาว่าได้ผลดีมากปีที่แล้ว
พอมันจะเชื่องของมันก็ออก หากันเยอะ
ก็หมดไปแล้วครับหนึ่งถัง ถังสองร้อยลิตร ตอนนี้ก็ มาเติมน้ำใหม่แล้วก็ผสมน้ำยาใหม่รอบหนึ่งเพื่อฉีดพ่นต่อไป
เราล้างมันกี่ดีกว่านี้อาจจะได้สามสามรอบ ก็จะได้
ให้ดูบรรยากาศการทำงานครับ
สองประมาณนี้แหละ
สามไม่ได้ เพราะว่าอีกนับมาแล้ว
ฮะ
ไปแถวแรกหนึ่ง ออกมาสอง
ไปกลับ ไปกลับสองเที่ยวนะ
เออเป็นสี่รอบ สี่รอบมาใส่เลย
ไปกลับสองเที่ยว
สี่แสนออกมา
นี่ก็อันอันสุดท้ายอยู่ในฮอร์โมนหลายมันเหลือสะสมเลยสะสมเลย
เขาไม่ได้รู้มูลร้ายเขาเรียกว่าเข้มข้น
หมดหลาย เออเห็นแบบนี้
ตรงนี้ นี่ยังลงไม่ได้
ไอ้เทศบอกให้มันมาเอาต้นไม้มันเห็นมาเอามันเตรียม
ตรงนี้นะวะมัน
ทำงานทำงานร้ายมันไม่มีเขาแท้กันเนาะ
เออมันจะบอยเพาะมันน่ะมาน่ะ
มันเหมือนที่มาเอาบอกมันจะมาเอายังไง บอกมันเจ็บเจ็บเจ็บไง
เออ
หรือว่ามัน
เออ แล้วเราจะไปรู้อ่ะแล้วเอาไปผสมเลยเปอร์เซ็นต์นี้กันมา ถ้าจับตกไปบุ้งกันนี้ไหมวะ
มันสุกไปพวกนี้โอ้ย
แล้วก็จับตัวการแดงไม่เคยคือ รู้ว่าจอดไกลกว่านี้ก็ได้นะ
เนี่ย ทีนี้มัน มันนั่นมัน มันจับมันจับยังไงก็รู้ดอกหัวมัน คอยดูเด้อสามวันจะเป็นขนาดไหน
ไหนไหนไอ้นี่นะ
นี่แหละ
ทีมงานกำลังเติมน้ำครับ เพื่อที่จะออกไปลุยต่อ ตอนนี้ก็ฉีดไปได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด จากแปลงห้าสิบไร่
ลงไปไม่ลองครับ
ห้าสิบสองไร่ ถือว่าเร็วครับ ใช้รถ
ลองไม่ได้ลองไม่ลองแล้วไม่รู้แล้ว
เจ้า
ใช้เครื่องฉีดติดพ่น ติดท้ายรถ เป็นรถยกสูง
นี่มันคนออก
ก็เกิดปัญหาอุปสรรคในการทำงานขึ้นอีกแล้ว หัวฉีดมันไม่ค่อยออก ทีมงานก็กำลังแก้ไขกันอยู่ นะครับ นี่แหละครับชีวิตเกษตรกร มักมีปัญหาอยู่เรื่อย
เอาเฮ้ย
อ้าว พอออกแล้ว แก้ไขเสร็จแล้ว แก้ไขหลายรอบแล้วครับ มันก็จะมีตันเดิง เพราะว่าน้ำบางทีมันก็มีเศษฝุ่นเศษผง
มันออกสามหัวก็ไม่เป็นไรเนาะ
เออ ออกที่หัว ออกที่หัวเลยอ่ะ
เรา
ไม่ตายคนครับดูไม่ออกหรอก
มันไม่ออกหรอก มัน
เห็นไหมลงมาสีกัน
ไม่ออก ดูก่อนจะถึงตุยจ้าอย่าปัดที่ไหน
ครับหลังจากแก้ไขปัญหาเรื่องหัวฉีดแล้ว ตอนนี้หัวฉีดก็ออกดี
เอาคุณ
ดูผลออกเป็นฟอยสวยงามเลยครับ นะแต่ก็ยังมีปัญหาลมนิดนึงแต่ว่าก็ อาศัยคำนวณแรงลมเอา ว่าเราจะฉีดไปผลไปทางไหน ครับ โอ้สวยงามมาก
มือเดียวกันงาน งานนี้เพื่อน หาหัวกันไม่เป็นไร
ก็ฝาก กด กระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุ่งพุทรา
ตายคนครับ
ในการนำเสนอ
ไม่ออกครับ
วิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มานำสู่ท่านผู้ชมต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องลากันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ